เรื่องของคุณนุ๊ก สุทธิดาเมื่อวานนี้เราก็นำเสนอไปเจ้าหน้าที่ไปทลายโรงงานผลิตถุงมือยางซึ่งเป็นถุงมือยางที่ใช้แล้วแล้วเอาไปย้อมสีปรากฏกลายเป็นบ้านของคุณนุ๊ก คุณนุ๊กก็เข้าไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่นะครับแล้วก็ถ่ายคลิปสภาพบ้านของตัวเองเนี่ยถุงมือเต็มไปหมดเลยบางจุดเนี่ยก็เป็นสีบางจุดถูกดัดแปลงบางจุดถูกทุบ
และสิ่งที่เห็นก็คือ
เมื่อวานนี้คุณนุ๊กเปิดใจกับทีมข่าวของเรานะครับ
ไม่จ้าง สำนักงานใดๆมาตั้งตรงนี้
บอกว่า อันนี้จะเป็นอุทาหรณ์สำหรับคนที่จะมา
มีกระทั่งการ
ให้เช่าบ้านด้วยนะ
ที่เกิดขึ้น
คือคุณนุ๊กบอกว่าคนที่มาติดต่อเนี่ยเป็นผู้หญิง
ตรงนี้ มันไม่เคยมี
ดูแล้วไม่มีพิษภัยอะไรเลย
แล้ว พวกนี้มันคือ
แล้วเขาบอกว่าเขาจะอยากทำบ้านของคุณนุ๊กให้เป็นโฮมออฟฟิศ
แล้วมันคือ
ตัวเองก็รู้สึกว่าอ้าวโฮมออฟฟิศก็ดีสิจะได้บ้านไม่เสียหายอะไรมากก็เลยตัดสินใจปล่อยให้เขาเช่าไป
สภาพนี้แล้ว
ในวันที่เกิดเหตุเนี่ย
สีฟ้าย้อม
คือก่อนหน้านี้มันมีประเด็นว่าเขาค้างค่าเช่าและเริ่มตามค่าเช่าไม่ได้แล้วมันมีเรื่องยาเสพติดที่ตำรวจเนี่ยแจ้งมาว่าบ้านหลังนี้มีการเสพยาเลยอยากจะยกเลิกสัญญาอยู่แล้วแต่พอไปที่โรงพักบอกเขากำลังไปทลายถุงมือยางที่บ้านหลังนี้ คุณนุ๊กก็เลยไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่ก็เลยได้บันทึกคลิปนี้ออกมา ฟังเสียงคุณนุ๊กครับ
มันก็ยังตกใจอยู่นะคะ ยังไม่ถึงกับแบบลมจับซะทีเดียวอะไรเงี้ยค่ะ คือเราไม่ได้คิดว่าสภาพบ้านจะแย่ เพราะว่าที่รูปที่น้องส่งบ้านมาตลอดให้เราดูว่าผมรักบ้านหลังนี้มากดูแลอย่างดีอะไรอย่างเงี้ย สภาพคำพูดเขาแบบรูปถ่ายที่ส่งมาอะไรเงี้ยมันเราก็คิดว่าคงไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าพอไปถึงแล้วสภาพบ้านคือ มันเราไม่ได้คาดหวังว่าเราจะเจออะไรขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ค่าใช้จ่ายหรือความเสียหายที่จะต้องไปดูแล
งั้นขอพิงตรงนี้ก่อน เห็นตลกตลกงี้เศร้านะคะ ไม่ค่ะ ไม่เศร้าค่ะ
คุณนุ๊กบอกว่ายังไงก็ไม่อยากขายจะเก็บไว้ให้เป็นสมบัติของลูกที่ปล่อยเช่าเพราะว่าอยู่กันแค่แม่ลูกมันใหญ่เกินไปที่จะดูแลก็เลยอยากให้ผู้เช่ามาช่วยดูแลพังหมด
ค่ะ อ๋อ
เศร้าเลยนะฮะ
เอา